อืมเฮ้ยผมขอรู้สึกแบบมันซึ้งเกิน อ่าเฮ้ยสวัสดีคนไทยที่กินลำไยจากข้างทางที่ขอทานข้างถนนที่คนเดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสะพานที่คนป้าที่ยายืนดูไปกระชาก โอ้โหวันนี้มันช่างคึกขนองตาผมขนองเกินครับโจ๊ก พี่น้องวันนี้ก็อยู่กับชายที่เราจะกันดีในนามของเขา คนแปลกหน้าทุยไอ้เหี้ยดูชื่อก็รู้แล้วอ๋อคือพี่บูลไลนิ่งนั่นเองครับโอเค นายทำคลิปโอเคทำทำทำ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำไม่ทำ <laughs> ตามก่อนไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำพี่น้องวันนี้ก็จะมาหนึ่งหนึ่งกันครับที่น้องจากที่รู้กันดีว่า เมื่อฝีมือพงกับพี่บุญอ่ะเออแบบผมอาจจะแข็งแกร่งแบบพอกันอ่ะอยู่ไหมเขาอาจจะแข็งแกร่งกว่า น้องก็ทำสนามไปเรียบร้อย ที่นอนสนามของเราก็คือตรงกลาง คือด้านนี้อย่างที่เรารู้กันดีว่าด้านนี้มันเป็นด้านที่พื้นที่ตรงกลางมันน่าจะเป็นสนามมากก็ฟาร์มเหล็กไปก่อนครับฟาร์มเหล็กฟาร์มพวกกลุ่มของไปก่อน ขอตัดไปตอนที่แบบเราเตรียมของพร้อมกันจะฟัดกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้ดาบเหล็กสู้กันครับฝึกครั้งนี้มาสูสีกันเหลือเกิน มันดูเดือดเผ็ดมันเหมือนกะเพราไก่ที่กูเพิ่งแดกมาเมื่อกี้ ตั้งหลักตั้งหลักกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ อุ้ยต้องเร็วกว่านี้เอาต้องเร็วกว่านี้ช้าเขาให้ได้ต้องช้าเขาให้ได้ แตก รอบแรกผู้ชนะไปก็คือผมครับพี่น้อง เอาเลยหมูดำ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 ไปตายซะ กูจะกูจะไปตายกูจะชนะเพื่อน้องๆผู้ตามหมูดำหมูดำหมูดำตายนะมวยนี้อย่าตีสวนกูบอกอย่าสวน มาเอ้ย เอ้ย เฮ้ยตายได้ไงวะ เฮ้ยเราแพ้เขา เราพ่ายแพ้ตัวเขา มาเปิดโปรไอ้เหี้ยใจเกม